สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีฝากเงินจริงเข้าแอป Mitrade แล้วก็เว็บไซต์ในการเทรดของ Mitrade นะครับ หลังจากที่เราเปิดพอร์ตนะครับ โดยการกรอกข้อมูลแล้วก็ล็อกอินนะครับ ก็จะเข้ามาหน้านี้ ซึ่งคลิปที่แล้วผมก็ได้สอนวิธีการใช้งานในบัญชี demo นะครับ แต่ว่าวันนี้จะมาสอนวิธีการใช้งานในบัญชีจริงนะครับ รวมถึงจะมีการฝากเงินจริงนะครับ ซึ่งเงินขั้นต่ำในการฝากเข้าพอร์ตของ Mitrade ก็จะอยู่ที่ ห้าสิบ ดอลลาร์นะครับย้ำอีกครั้งนะครับ Mitrade ก็คือเป็นแพลตฟอร์มในการซื้อขายสัญญา ซี เอฟ ดี นะครับ อย่างเช่น Bitcoin Ethereum Forex ที่เป็นค่าเงินต่างๆนะครับ อย่างเช่น ยู เอส ดี ต่อ เจ พี วาย แล้วก็ Euro ต่อ ยู เอส ดี รวมถึงพวก Bitcoin Ethereum นะครับ วิธีฝากเงินก็หลังจากที่เราล็อกอินเข้าระบบก็มาที่ตรงนี้นะครับ เป็นเปลี่ยนเป็นบัญชีเทรดจริงนะครับสำหรับใครมือใหม่ที่ต้องการทดสอบระบบหรือว่าทดลองเทรดก็กดที่บัญชีทดลองเทรดนะครับ ก็จะมีเงินจำลอง ห้าหมื่น ดอลลาร์นะครับ แต่วันนี้ผมจะฝากเงินจริงครับกดที่ฝากเงินนะครับ วิธีการฝากเงินก็มีทั้งแบบที่สแกน คิว อาร์ Code นะครับ หรือว่าการโอนเงินผ่านธนาคาร ซึ่งผมจะเลือกแบบสแกน คิว อาร์ Code นะครับ ซึ่งเงินขั้นต่ำในการฝากก็คือ ห้าสิบ ดอลลาร์นะ อันนี้ถ้าเราฝากเงินแบบสแกน คิว อาร์ Code นะครับ เขาก็จะก็จะให้ คิว อาร์ Code มาสแกนนะครับ ซึ่ง ห้าสิบ ดอลลาร์ค่าเงินตอนนี้ก็อยู่ที่ สามสิบสี่ บาทต่อหนึ่งดอลลาร์ ก็รวมๆประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบสอง บาทนะครับ เดี๋ยวผมเปิดแอปธนาคารแล้วก็สแกนเพื่อฝากเงินนะครับ รวมถึงในคลิปนี้ก็จะสอนวิธีการใช้ indicator แล้วก็วิธีการเทรดนะครับ ซึ่งเป็นการเทรดโดยใช้เงินจริงครับสำหรับมือใหม่นะครับ ก็แนะนำให้ใช้เทรดที่ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ล็อตนะครับ เพื่อเป็นการจำกัดความเสี่ยงนะครับผมสแกน คิว อาร์ Code แป๊บนึงโอเค ผมฝากไปแล้วนะครับ อันนี้ก็ขึ้นว่าฝากเรียบร้อยนะครับ เป็นการฝากเงินแบบสแกน คิว อาร์ Code ห้าสิบ ดอลลาร์นะครับ ก็กดเสร็จสิ้นนะครับ ทีนี้เราจะรู้ได้ไงว่าเงินเข้าพอร์ตจริงของเราแล้วก็มาที่ตรงนี้นะครับ หรือว่ามาที่ตรงนี้ก็ได้ที่เขียนว่าเงินเงินทุนในรูปเครื่องหมายกระเป๋าดอลลาร์ที่เขียนว่าเงินทุนนะครับ อันนี้ก็เงินทุนก็คือเป็นเงินที่เราฝากไปก็คือ ห้าสิบ ตรงนี้ก็คือ ห้าสิบ ดอลลาร์ ยอดคงเหลือก็คือ ห้าสิบ ดอลลาร์นะครับ โอเค ทีนี้ผมก็จะทำการเทรดจริงแล้วนะครับ ผมถนัดเทรด Forex นะครับ ก็ค่าเงินที่ผมชอบเทรดก็คือเป็น ยู เอส ดี ต่อ เจ พี วาย ก็คือเป็นค่าเงินดอลลาร์ต่อญี่ปุ่นนะครับ ที่เป็นเงินเยน ซึ่งกราฟก็เราสามารถดูกราฟระยะยาวหรือว่ากราฟระยะสั้นได้นะครับ ผมก็จะดูครอบคลุมทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกราฟ week ที่เป็นกราฟหนึ่งสัปดาห์เนาะ รวมถึงกราฟ day นะครับ เห็นไหมว่าหลายๆวันมานี้ก็ Forex ยู เอส ดี ต่อ เจ พี วาย เนี่ย ก็มีแนวโน้มที่ลงมาเรื่อยๆนะครับ ทั้งกราฟ week กราฟ day ครับ มาดูที่กราฟ สามสิบ นาทีนะครับ กราฟ สามสิบ นาทีก็เปิดขึ้นมาสีเขียว ก็ถือว่าขึ้นมาเยอะนะครับ มาดูที่ สิบห้า นาที ซึ่งแล้วแต่ความถนัดหรือว่าความชำนาญของแต่ละคนนะครับ ว่าจะดูกราฟเป็นแบบไหน แต่ส่วนมากผมจะดูเป็นกราฟ สามสิบ นาทีนะครับ หนึ่ง ชั่วโมง แล้วก็ สี่ ชั่วโมงนะครับเท่าที่ดูกราฟนะครับ ก็จะสังเกตว่าราคาขึ้นไปเยอะนะครับ แล้วก็ลงมาเป็นกราฟสีแดงตรงนี้ เป็นแท่งเทียนสีเขียว เอ้ย เป็นแท่งเทียนสีแดงนะครับ ผมก็จะซื้อละกัน กด buy นะครับ ฟึบ ทีนี้หลังจาก หลังจากที่เรากดซื้อนะครับ ที่เป็นตรงนี้นะ ที่สีเขียวๆก็คือซื้อปริมาณนะครับ สำหรับมือใหม่อย่างที่ผมเคยบอกไปในคลิปที่แล้วก็คือให้ใส่ล็อตน้อยๆก่อนนะครับ นั่นก็คือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ล็อตนะครับ ปริมาณตรงนี้ก็จะเป็นล็อตนะครับ leverage leverage แนะนำให้ใช้เป็น สองร้อย นะครับ ทีนี้เราก็ ตั้งจุดทำกำไรนะครับว่าเราจะ take profit หรือว่าทำกำไรเมื่อดัชนีไปถึงที่เท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ราคาปัจจุบันก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบสองจุดเก้าสาม นะครับ ผมมันสามารถพิมพ์ได้นะครับว่าเราต้องการพิมพ์เป็นเท่าไหร่ ผมกำหนดเป็นหนึ่งร้อยทำกำไรที่เมื่อกราฟขึ้นไปแตะที่ หนึ่งร้อยสามสิบสามจุดหนึ่งห้าศูนย์ แล้วกันนะครับ เราสามารถคีย์ได้นะครับ โอเค หลังจากที่เราคีย์เสร็จมันก็จะแสดงกำไรว่าถ้าไปถึงจุดที่เราตั้ง take profit หรือทำกำไรไว้จะสามารถทำเงินได้กี่ดอลลาร์ ตรงนี้ก็เป็น หนึ่งจุดแปดสี่ ดอลลาร์นะครับ ก็ประมาณ ห้าสิบหกสิบ บาทนะครับ ก็มือใหม่ไม่ควรที่จะตั้ง take profit สูงเกินไปหรือว่าขายที่จุดต่ำเกินไปนะครับ ก็คือเป็นแนวแนวเทรดสั้นนะครับ จำกัดวงเงินนะครับที่ ศูนย์ สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีฝากเงินจริงเข้าแอป Mitrade แล้วก็เว็บไซต์ในการเทรดของ Mitrade นะครับ หลังจากที่เราเปิดพอร์ตนะครับ โดยการกรอกข้อมูลแล้วก็ล็อกอินนะครับ ก็จะเข้ามาหน้านี้ ซึ่งคลิปที่แล้วผมก็ได้สอนวิธีการใช้งานในบัญชี demo นะครับ แต่ว่าวันนี้จะมาสอนวิธีการใช้งานในบัญชีจริงนะครับ รวมถึงจะมีการฝากเงินจริงนะครับ ซึ่งเงินขั้นต่ำในการฝากเข้าพอร์ตของ Mitrade ก็จะอยู่ที่ ห้าสิบ ดอลลาร์นะครับย้ำอีกครั้งนะครับ Mitrade ก็คือเป็นแพลตฟอร์มในการซื้อขายสัญญา ซี เอฟ ดี นะครับ อย่างเช่น Bitcoin Ethereum Forex ที่เป็นค่าเงินต่างๆนะครับ อย่างเช่น ยู เอส ดี ต่อ เจ พี วาย แล้วก็ Euro ต่อ ยู เอส ดี รวมถึงพวก Bitcoin Ethereum นะครับ วิธีฝากเงินก็หลังจากที่เราล็อกอินเข้าระบบก็มาที่ตรงนี้นะครับ เป็นเปลี่ยนเป็นบัญชีเทรดจริงนะครับสำหรับใครมือใหม่ที่ต้องการทดสอบระบบหรือว่าทดลองเทรดก็กดที่บัญชีทดลองเทรดนะครับ ก็จะมีเงินจำลอง ห้าหมื่น ดอลลาร์นะครับ แต่วันนี้ผมจะฝากเงินจริงนะครับ กดที่ฝากเงินนะครับ วิธีการฝากเงินก็มีทั้งแบบที่สแกน คิว อาร์ Code นะครับ หรือว่าการโอนเงินผ่านธนาคาร ซึ่งผมจะเลือกแบบสแกน คิว อาร์ Code นะครับ ซึ่งเงินขั้นต่ำในการฝากก็คือ ห้าสิบ ดอลลาร์นะ อันนี้ถ้าเรา ฝากเงินแบบสแกน คิว อาร์ Code นะครับ เขาก็จะก็จะให้ คิว อาร์ Code มาสแกนนะครับ ซึ่ง ห้าสิบ ดอลลาร์ค่าเงินตอนนี้ก็อยู่ที่ สามสิบสี่ บาทต่อ หนึ่ง ดอลลาร์ ก็ รวมๆประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบสอง บาทนะครับ เดี๋ยวผมเปิดแอปธนาคารแล้วก็สแกนเพื่อฝากเงินนะครับ รวมถึงในคลิปนี้ก็จะสอนวิธีการใช้ indicator แล้วก็ วิธีการเทรดนะครับ ซึ่ง เป็นการ เทรดโดยใช้เงินจริงครับ สำหรับมือใหม่นะครับ ก็แนะนำให้ใช้เทรดที่ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ล็อตนะครับ เพื่อเป็นการจำกัดความเสี่ยงนะครับ ผมสแกน คิว อาร์ Code แป๊บนึง โอเค ผมฝากไปแล้วนะครับ อันนี้ก็ขึ้นว่าฝากเรียบร้อยนะครับ เป็นการ ฝากเงินแบบสแกน คิว อาร์ Code ห้าสิบ ดอลลาร์นะครับ ก็กดเสร็จสิ้นนะครับ ทีนี้เราจะรู้ได้ไงว่าเงินเข้าพอร์ตจริงของเราแล้วก็มาที่ตรงนี้นะครับ หรือว่ามาที่ตรงนี้ก็ได้ที่เขียนว่าเงินเงินทุนใน รูปเครื่องหมายกระเป๋าดอลลาร์ที่เขียนว่าเงินทุนนะครับ อันนี้ก็เงินทุนก็คือเป็นเงินที่เราฝากไปก็คือ ห้าสิบ ตรงนี้ก็คือ ห้าสิบ ดอลลาร์ ยอดคงเหลือก็คือ ห้าสิบ ดอลลาร์นะครับ โอเค ทีนี้ผมก็ จะทำการ เทรดจริงแล้วนะครับ ผมถนัดเทรด Forex นะครับ ก็ค่าเงินที่ผมชอบเทรดก็คือเป็น ยู เอส ดี ต่อ เจ พี วาย ก็คือเป็นค่าเงิน ดอลลาร์ต่อญี่ปุ่นนะครับ ที่เป็นเงินเยน ซึ่งกราฟก็เราสามารถดูกราฟระยะยาวหรือว่ากราฟระยะสั้นได้นะครับ ผมก็จะดู ครอบคลุมทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกราฟ week ที่เป็นกราฟหนึ่งสัปดาห์เนาะ รวมถึงกราฟ day นะครับ เห็นไหมว่า หลายๆวันมานี้ก็ Forex ยู เอส ดี ต่อ เจ พี วาย เนี่ย ก็มีแนวโน้มที่ลงมาเรื่อยๆนะครับ ทั้งกราฟ week กราฟ day ครับ มาดูที่กราฟ สามสิบ นาที นะครับ กราฟ สามสิบ นาทีก็ เปิดขึ้นมาสีเขียวก็ถือว่าขึ้นมาเยอะนะครับ มาดูที่ สิบห้า นาที ซึ่ง แล้วแต่ความถนัดหรือว่า ความชำนาญของแต่ละคนนะครับ ว่าจะดูกราฟเป็นแบบไหน แต่ส่วนมากผมจะดูเป็นกราฟ สามสิบ นาทีนะครับ หนึ่ง ชั่วโมง แล้วก็ สี่ ชั่วโมงนะครับ เท่าที่ดูกราฟนะครับ ก็จะสังเกตว่า ราคาขึ้นไปเยอะนะครับ แล้วก็ลงมาเป็นกราฟสีแดงตรงนี้ เป็นแท่งเทียนสีเขียว เอ้ย เป็นแท่งเทียนสีแดงนะครับ ผมก็จะซื้อละกัน กด buy นะครับ ฟึบ ทีนี้หลังจากหลังจากที่เรากดซื้อนะครับ ที่เป็นตรงนี้นะ ที่สีเขียวๆก็คือซื้อปริมาณนะครับ สำหรับมือใหม่อย่างที่ผมเคยบอกไปในคลิปที่แล้วก็คือให้ใส่ล็อตน้อยๆก่อนนะครับ นั่นก็คือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ล็อตนะครับ ปริมาณตรงนี้ก็จะเป็นล็อตนะครับ leverage leverage แนะนำให้ใช้เป็น สองร้อย นะครับ ทีนี้เราก็ตั้งจุดทำกำไรนะครับว่าเราจะ take profit หรือว่าทำกำไรเมื่อดัชนีไปถึงที่เท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ราคาปัจจุบันก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบสองจุดเก้าสาม นะครับ ผมมันสามารถพิมพ์ได้นะครับว่าเราต้องการพิมพ์เป็นเท่าไหร่ ผมกำหนดเป็นหนึ่งร้อยทำกำไรที่เมื่อกราฟขึ้นไปแตะที่ หนึ่งร้อยสามสิบสามจุดหนึ่งห้าศูนย์ ละกันนะครับ เราสามารถคีย์ได้นะครับ โอเค สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีฝากเงินจริงเข้าแอป Mitrade แล้วก็เว็บไซต์ในการเทรดของ Mitrade นะครับ หลังจากที่เราเปิดพอร์ตนะครับ โดยการกรอกข้อมูลแล้วก็ล็อกอินนะครับ ก็จะเข้ามาหน้านี้ ซึ่งคลิปที่แล้วผมก็ได้สอนวิธีการใช้งานในบัญชี demo นะครับ แต่ว่าวันนี้จะมาสอนวิธีการใช้งานในบัญชีจริงนะครับ รวมถึงจะมีการฝากเงินจริงนะครับ ซึ่งเงินขั้นต่ำในการฝากเข้าพอร์ตของ Mitrade ก็จะอยู่ที่ ห้าสิบ ดอลลาร์นะครับย้ำอีกครั้งนะครับ Mitrade ก็คือเป็นแพลตฟอร์มในการซื้อขายสัญญา ซี เอฟ ดี นะครับ อย่างเช่น Bitcoin Ethereum Forex ที่เป็นค่าเงินต่างๆนะครับ อย่างเช่น ยู เอส ดี ต่อ เจ พี วาย แล้วก็ Euro ต่อ ยู เอส ดี รวมถึงพวก Bitcoin Ethereum นะครับ วิธีฝากเงินก็หลังจากที่เราล็อกอินเข้าระบบก็มาที่ตรงนี้นะครับ เป็นเปลี่ยนเป็นบัญชีเทรดจริง นะครับ สำหรับใครมือใหม่ที่ต้องการทดสอบระบบหรือว่า ทดลองเทรดก็กดที่บัญชีทดลองเทรดนะครับ ก็จะมี เงินจำลอง ห้าหมื่น ดอลลาร์นะครับ แต่วันนี้ผมจะฝากเงินจริงครับกดที่ฝากเงิน นะครับ วิธีการฝากเงินก็มีทั้งแบบที่ สแกน คิว อาร์ Code นะครับ หรือว่าการโอนเงินผ่านธนาคาร ซึ่งผมจะเลือก แบบ สแกน คิว อาร์ Code นะครับ ซึ่งเงินขั้นต่ำในการฝากก็คือ ห้าสิบ ดอลลาร์นะ อันนี้ถ้าเรา ฝากเงินแบบสแกน คิว อาร์ Code นะครับ เขาก็จะก็จะให้ คิว อาร์ Code มาสแกนนะครับ ซึ่ง ห้าสิบ ดอลลาร์ค่าเงินตอนนี้ก็อยู่ที่ สามสิบสี่ บาทต่อ หนึ่ง ดอลลาร์ ก็ รวมๆประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบสอง บาทนะครับ เดี๋ยวผมเปิดแอปธนาคารแล้วก็สแกนเพื่อฝากเงินนะครับ รวมถึงในคลิปนี้ก็จะสอนวิธีการใช้ indicator แล้วก็ วิธีการเทรดนะครับ ซึ่ง เป็นการ เทรดโดยใช้เงินจริงครับ สำหรับมือใหม่นะครับ ก็แนะนำให้ใช้เทรดที่ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ล็อตนะครับ เพื่อเป็นการจำกัดความเสี่ยงนะครับ ผมสแกน คิว อาร์ Code แป๊บนึง โอเค ผมฝากไปแล้วนะครับ อันนี้ก็ขึ้นว่าฝากเรียบร้อยนะครับ เป็นการ ฝากเงินแบบสแกน คิว อาร์ Code ห้าสิบ ดอลลาร์นะครับ ก็กดเสร็จสิ้นนะครับ